พาชมวิวค่ะ ขับรถมาชมวิวธรรมชาติแท้ๆนะคะพี่น้อง สวยไหมคะ
Peter, kom.
เฮ้ยพอดี ไม่มีอะไรถ่ายให้มาถ่ายวิวทำไมมาถ่ายรูปเมีย กูละเงิดเด้ Här, stå här darling. Sitta här, man kan se det. Sitta på stolen. Sten. Det kan se det på det. Blommorna. Hej ฝรั่ง
Hello.
Hej hej สวัสดีครับ
Amerika.
เยอะเหรอ ขอบคุณครับ Det blommorna här mycket. <coughs> สวยไหมเอ่ย ดูให้ดูวิวภูเขานะคะ แค่แรงนี้เอาสมคัญ สวยป่ะพี่น้องภูเขา อยู่ที่ประจวบก็มีภูเขา
Burma där. Ja,
After them ข้ามเขาไปก็ประเทศพม่าแล้วค่ะพี่น้องอ่ะอยู่ตรงข้ามพม่าค่ะ เมื่อเช้าเราไปนะคะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะ ให้ดาเล้งตัวเล็กพามาชมมะละกอ มะคุงค่ะพี่น้องมะละกอฮอลแลนด์ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ฮอลแลนด์ สวยค่ะ อยู่ที่บ้านจะได้อย่างนี้ไหมเนาะจุดเขาชมวิว สวยงามค่ะ สวยอีหลี จุดชมวิว 360 องศาเพิ่นว่า รถตู้พามาเที่ยวค่ะ ใครอยากใช้บริการก็ใช้ได้นะคะ ติดต่อสบายสบายบ้านนาเลยค่ะ รับสนามบินทั่วไทยค่ะ โอ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ข้างหลังก็มีเหรอคะ เห็นมะละกอ มะละกอฮอลแลนด์ขายลูกเท่าไหร่ โอ้ย เดี๋ยวซื้อไปกิน
ปลูกเองครับหวานเจี๊ยบ
เออ เดี๋ยวซื้อไปกินที่โรงแรมด้วย อุ้ย Jättefint ไม่รู้ว่ามีข้างบนไปเดินเล่นอยู่นู่น โอ้ก็แล้วก็ไม่บอกข้างบนด้วยครับ ไม่ว่า พี่ก็ไปถ่าย เอ๊ะ ตรงไหนวะ พามาดูชมวิววิวหน่อยวะ นี่เหรอ
ใช่
ก็นึกอยู่
ถ้าฝนแบบช่วงฝนลงแล้วโอ้ฝนหยุดใช่ไหม
ฝรั่งฝรั่งดูคันพรีเซนเตอร์ you too.
ตรงเนี้ยมันจะเป็นหมอกหมดเลย นะหมอก
You too. You too. Sitta, jag vill nu se på ค่ะ Sitt bredvid เขานั่งอยู่ข้างเขา มันจะออกในคลิปด้วยไง อือหือเนี่ยค่ะ โซเฟอร์กับฝรั่ง นั่งด้วยกันไม่กล้านั่งใกล้กันกอดกันหน่อยสิ กอดแขนกันหน่อยดิ เป็นแต่โอบกันหน่อยดิ Du kan krama honom då, fy fan. เออ นี่ kompisar Eller hur?
Ja.
Hej hej.
Hej.
สวีเดน och ไทยแลนด์ ประจวบค่ะ คนขับรถ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่สบายสบายบ้านนาค่ะ ทั่วไทยค่ะ บริการทั่วไทยคนนี้ขับรถดีมากค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ พาชมโซเฟอร์แล้วก็พามาชมวิวนะคะ
ตรงนั้นจะเป็นคอกวัว
เหรอคะ มีคอกวัวนมด้วย สวยมาก
เป็นวัวเนื้อวัวเขาเลี้ยงเนื้อวัวเนื้อแล้วก็มีฟาร์มม้า
ฟาร์มม้าอีก
ครับ
วัวนมอีก แถวนี้มีวิวสวยๆนะคะ บอกเลยวันนี้เหมารถทั้งวันพาเที่ยว จักน้ำตกจักอะไรมั่งแล้วค่ะ พากันไปวันนี้อุ้ย มันเห็นทั่วทิศเลย ดูนะคะพี่น้องพาดูรอบๆช้าๆค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ
To go over the mountain.
ได้แค่รุ่นเด้อค่ะ รอบๆค่ะ สวยงามมาก
And the police looking.
ฝั่งทางนี้ด้วย
People Thailand อ๋อ driver
วิว360
Money in hand.
One people ก็
Snow sand เหรอ sand
มีเดีย เอ้ยจะ
snow sand
One more 10,000.
And they go to Phuket or Bangkok.
No, Bangkok เพชรบุรี and ชุมพร ถ้าBangkok
สวยไหมเอ่ย สวยงามค่ะ
15,000.
Good business.
No, I know. <laughs> No good.
สวยหน่อย
สวยไหมตรงนี้สวยไหม
รีวิน เห็นคนที่นั่งพูดแป๊บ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 อยู่ <coughs> สำลักหัวเราะตัวเอง <coughs> สำลักอยู่สำลักลูกเอว่าแต่กุดิดกินกุดิดในรถเมื่อกี้
อืม
เลยพูดไม่ได้เลย
Kyckling.
เนี่ยอากาศของเขาได้ไง บรรยากาศ
สวยงามมากเนาะ
ทีนี้มันเหมือนกับว่ามันหนาวเกินไป
มันเห็นวิวด้วยอ่ะ
ใช่ปกติเราจะเห็นขอบทะเลเลยนะ นั่นแหละ
เออใช่ หลังคานั้นก็ได้นี่หว่าข้างบนนั้นก็ได้เหมือนกัน
ครับ
จุดชมวิวทุกตึกเลยตัวนี้
ใช่ครับ
<coughs> นี่ค่ะพี่น้องเห็น ชมได้ทุกตึกเอ้ยทุกบ้าน
Yeah.
สวยมาก
10 000 hjärta på dem de tar en Burma till stan. 10 000 baht.
ฝนบ่นมาก
Ja, hämta här.
การสั่นป่ะ จากตรงประตูตรงนี้อ่ะ
เขาจะไปอยู่ายป่านั่นใช่ไหมแล้วก็รถขึ้นมารับค่าใช้จ่ายเป็นหัวหัวละ13,000 15,000จะไปที่ไหน
โอเค อุ้ยสวยงามมากที่พัก คืนเท่าไหร่ครับนี่ที่พัก
ตอนนี้ไม่รู้เขาอัพขึ้นอย่างเมื่อก่อนแค่1,800
พอรู้ไหม
900 1,000ครับ
เหรอ โอ้ก็แปลกเลยมานอนที่นี่สักคืนนี่ไหมเนี่ย
เมื่อก่อนมันวิวช่วงเขาทำใหม่ๆนะมันจะสวย ตรง
ต้นมะพร้าวบ้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ ต้นมะพร้าวเยอะมากยางเยอะมาก
ก็เมื่อก่อนตอนนี้เขาสร้างใหม่ๆตรงเนี้ยผมชอบมากเป็นไอเดียที่ชอบแบบ
สวยด้วยค่ะพี่น้องใครอยากมาชมวิว เป็นธรรมชาติมากดูค่ะ มีอาหารมีเครื่องดื่มให้หมด ที่พักนี่ต้องจองนะคะ ถ้าไม่งั้นหมด อยู่ข้างกลางภูเขาหุบภูเขา ให้ดูเมื่อกี้ค่ะ ล้อมรอบอีกรอบหนึ่งก็ได้ เผื่อใครสนใจค่ะ อยากจะมาดูมาชม นี่ค่ะ รอบเลยค่ะ ข้ามไปนั้นก็พม่าแล้วค่ะ ต่อเขตพม่าค่ะ เนี่ยค่ะ รอบเลยค่ะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะ สวยงามมาก ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะโทรตริงตริงใครอยากใช้บริการรถ รับที่สุวรรณภูมิมาที่ประจวบมีค่ะ ขับรถดีมากสบายสบายบ้านนา บ๊ายบาย